สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ จากช่อง My Polo Ralph Lauren ผมโดงนะครับ จากช่อง My Polo Ralph Lauren ผมได้ไอเทม rare มาชิ้นหนึ่ง ซึ่งหาหายากในตลาดมือสองก็ไม่ค่อยมีนะครับ จะเป็นหมวก Trucker Hat นะครับ เป็นเดนิม ของ Polo Ralph Lauren นะครับ รุ่นนี้สวยมากเลยครับ สภาพดีมากเลยใหม่ หมวกสไตล์นี้จะเป็นลักษณะของหมวกคนขับรถบรรทุกครับของอเมริกาเขาเรียกหมวก trucker นะครับ ลักษณะลักษณะเด่นของหมวกสไตล์นี้คือด้านหน้าจะเป็นผ้าอย่างนี้นะครับ เป็นผ้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตาข่าย จะเป็นตาข่ายลักษณะนี้แล้วก็มีตัวเลื่อนขนาดหมวกจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นของโปโล ตัวนี้ผมได้มาราคาค่อนข้างสูงนะครับ สภาพสวยมากนะครับผม เรามาดู detail เบื้องต้นกันนะครับ ของหมวก ลักษณะหมวกจะเป็นเป็นแบบ เป็นผ้าเดนิมนะครับ ตรงนี้ เนื้อผ้าดีมากเลยครับ การตัดเย็บดีมาก ผ้าเดนิม จุดเด่นของตัวนี้คือ ลายธงชาติสหรัฐอเมริกาตรงนี้ครับ สวยมาก ซึ่งพวกสินค้าโปโลที่มีลายธงชาติ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ จะเป็นพวกสเวตเตอร์อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีลายธงชาติอเมริกาจะราคาสูง ครับ ตัวนี้ก็ราคาสูงเหมือนกันที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าเดนิมตรงนี้นะครับ ผมสวยแปะด้วยธงชาติสหรัฐอเมริกานะครับ ตรงนี้จะเป็นตาข่าย อันนี้จะทำจากโพลีเอสเตอร์นะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์ตาข่ายนะครับผม ก็ตัวนี้ตัวปรับขนาดหมวกนะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้โปโลอยู่นะครับผม จะเป็นลักษณะนี้ แต่ตัวนี้จะปรับได้จะมันจะมีหลายช่องให้ปรับครับ งานตัวนี้สวยมากครับตัวนี้ มันดูด้านในนะครับ ปีกหมวกด้านหน้าจะเป็นลักษณะเป็นจะเป็นผ้าเดนิมหมดเลย ผ้าเดนิมสวยเลยครับผม ไม่แข็งมาก ผ้าเดนิมแบบไม่แข็งมากแต่ว่าใหม่นะครับผมแต่ตัวนี้ด้านในเราเปิดดูด้านใน ด้านในจะเนี้ยบครับ มันจะมีกุ้นเย็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็มีตาข่ายตรงนี้เพื่อดันทรงครับ ให้หมวกอยู่ทรง จะเป็นลักษณะนี้ งานด้านในจะเป็นลักษณะนี้ครับ ของโปโลจะเย็บเนียบมากเลย ตัวนี้ ตัวนี้มีมีผ้ารองอีกชั้นหนึ่งเพิ่ม ความอยู่ทรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ คราวนี้มาดูด้านตรงป้าย โปโลนะ Polo Ralph Lauren One Size Only Made in China ครับ ตัวผ้าตรงเดนิมตรงนี้จะทำจาก cotton นะครับ แต่ตัวตาข่ายด้านหลังจะทำจากโพลีเอสเตอร์นะครับผม จะเป็นลักษณะนี้ สวยมากตัวนี้นะครับ หายากด้วยในตลาดไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากจะเป็นสไตล์ที่มีปักโลโก้มาแล้วก็เป็นผ้าทั้งทั้งใบ ไอ้รุ่นนี้ที่ผมเห็นมันจะมีของ อาร์ อาร์ แอล ด้วย ตรงนี้มันจะปัก อาร์ อาร์ แอล จะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่แต่ตัวนั้นจะราคาสูงไปเลยครับ เพราะหาหาไม่ได้เลย มันจะเป็นอีก อีกลายหนึ่งจะเป็น อาร์ อาร์ แอล ครับ ตัวนี้จะเป็นลาย Polo Ralph Lauren นะครับผม สวยมากครับตัวนี้ ถ้าใครหามาได้ก็เก็บเลยนะครับ ตัวนี้ใส่กับกางเกงยีนสีเข้มเข้ากันครับ สวยมาก ใส่กับแต่งกายแบบสไตล์ยีน สวยมากเลย ทรงอะไรก็สวย เท่เลยครับผม ที่ผมดูในเว็บของ Polo Ralph Lauren นะครับ ตัวนี้จะโซเอาไปแล้ว จะไม่ไม่มีของแล้วครับ จะเป็นรุ่นอื่นตัวนี้ ในเว็บอยู่ประมาณ สองพัน ปลายๆ เกือบ สามพัน ครับ สามพัน ได้ครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาหลักร้อยเหมือนกัน แต่ถือว่าราคาสูงสำหรับหมวก เพราะมันหายาก ทรงสวยมากเลยครับ การตัดเย็บเนียบมากเลยให้ดูดีเทลถือว่าเป็นของแรนะครับ รุ่นนี้ผมซื้อหมวกโปโลมาหลายใบเห็นมาหลายใบเหมือนกัน แต่รุ่นนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ไปเปิดดูในเว็บไซต์โปโลมันจะมีอยู่ แต่ว่ามันโซเอาไปแล้ว ถือว่าของหมดไปแล้วนะครับ ถือว่าแรเลย อี พี นี้ก็สั้นๆนะครับ พอดีได้ของมาใหม่ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน ถ้าชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม